มาแล้วนะครับตียังไม่ทันทำอะไรเลยครับ ที่สกใหญ่รถถังนะ เอา กราบสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นักคิดนะครับพามาเที่ยวที่ บางเลนนะครับนครปฐมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่บ่อลุงพลนะครับ เขาบอกว่าบ่อนี้นะครับ มีแต่รถถังนะครับเรือดำน้ำนะครับ มารอติดตามชมกันนะครับผมนักคิดจะ ได้สักกี่ลำนะฮะวันนี้นะครับมานะครับเข้าบ่ายโมงเนาะบ่ายเกือบบ่ายสองแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เราออกเที่ยงนะครับ ตีไปนะครับผมแป๊บเดียวเองนะครับผมกินแล้วนะครับผมลงได้แค่คันสองคันเองนะครับซัดแล้วนะครับผม ยอดรอติดตามชมนะครับ <laughs> ไปแล้วครับหมายแรกนะครับโอ้ย หมายแรกนะครับ หมายแรกนะครับผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเนี่ย ซัดแล้วนะครับผม มาแล้วนะครับผม เฮ้ย ไม่ทันทำอะไรนะครับหมายแรกนะครับผม หมายแรก มาแล้วนะครับตียังไม่ทันทำอะไรเลยครับ ที่สกใหญ่รถถังนะ รถถังนะ คนเดียวเลยฮะคนเดียวเลยนะไม่มีใครตักนะฮะ เดินมาก่อน นี่นะครับ หมดเอาหมดแรงไปเลยโอ้ย นี่นะครับผม ป๊าดตัวนี้นะครับ ดูนะครับผม น่าจะไซส์ประมาณ 6-7 โลนะฮะ6-7 โลได้นะตัวนี้นะ ยอด มาแล้ว กินสองตัวพร้อมกันอุ้ยดู โอ้จันไปเกี่ยวสายเบ็ดเข้ามาอีก ใหญ่มากเลยจันโอ้โห จันสวิง มันไปโดนสายเบ็ดเข้ามาแล้วเนี่ย
โอ้โหไปโดนสายลูกเข้ามาอีก
สายมันไอ้ติด มันไม่มาเลยไม่มาไง มันต้องลงตักล่างจ้ะ เดี๋ยวจันเดี๋ยว หั่นหอมก่อนโอ้
โอ้โห
ยเข้าไหม
ไม่พอใส่ไม่ได้พี่
เข้าไม่ได้
ใส่ไม่ได้อ่ะ โอ้พี่มันใหญ่ใส่ไม่ได้พี่ ใส่ไม่ได้
มันติดสายนั่นไงถ้าไม่ติดสายนั่นเหมาะเลย
นี่แป๊บนึงก่อน โอ้ตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วจัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตัด
ตัดเลย มีมีดไหม จานตักเลยจาน เดี๋ยวจะบอกว่าสวิงอย่างนี้ห้ามเอามานะ
ผมบอกเราแล้วไงพี่
ผมก็พูดว่าอาจารย์พูดเล่นเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โหจานเลย เดี๋ยว
วางลงมือ โอ้ ตุลาตุเล
ดีนะขอนั้นขาดนะ ขอไอ้นั้นขาดอ่ะ
เรียกว่า
โอ้โห นะครับ
นี่แบบนี้ยังมานะครับนี่
อุ้ย กดสองตัวรวด โอ้โหขาดไป
นะครับ
กินสองตัวซ้อนเลยนะอาจารย์
สองตัวพอเลย
แต่ตัวนั้นมันขาดพอดีเลยเมื่อกี้ที่กระโดดเห็นนะ
โอ้โหเหนื่อยมากเลยเปียกหมดเลย ที่ตักไม่ได้นะเนี่ย ที่ตักมาดิ
โอ้
มา200 ไร่นี่เอาที่ตักมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่ต้องใหญ่ๆเลย
โอ้
ปลาไซส์ใหญ่พี่ดู
สุดยอด
โอ้
ยอดครับ
ดู โอ้โห
นี่นะครับ ไปเร็วไปเร็ว
มาเล็ก มานี่มานี่ผมเวทวิทย์ลอกไม่เป็นตุ้มตุ้มแต่
ไม่ไปอีก
โอ้ย
ไม่ไปน่าจะเป็นไอ้นี่จ้ะ
ตะเพียน
ตะเพียน
ติดแล้วล่ะเนี่ย
ติดแล้ว
เป็นปากนะ
ถูกนิดนึงถูกนิดนึง เห็นไหม
อุ้ยใหญ่เหมือนกันนะใหญ่เว้ยพี่ใหญ่ไม่ใช่เล็กนะไม่ใช่เล็กพี่ไม่ใช่เล็กเปิดยังไงอ่ะเปิดยังไงเปิดร้องไง
ใหญ่เหรอ โอ้ ใหญ่จริงด้วย แม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวขาด
ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เร็ว
ใช่ใหญ่มากเลยไม่ใช่เล็กนะเนี่ย
เดี๋ยวแม่เร็วปลากิน เร็ว
เดี๋ยวพี่ผมก็ไม่เป็นเลยเนี่ยพี่
อา
เปิดโทรศัพท์ก่อน
จารย์มาไปเปิดแล้ว
โทรศัพท์ตรงไหน เปิดได้เหรอ
โอ้กินทำไมกินเบาจังอาจารย์
ดูดิ
ปลาลูกปลา ครับ ปลา
อะไรเนี่ยพี่
ปลาปลาเห็นไหม
อีกแล้วครับท่านนี่นะครับผมบน200
พ่อทำอะไร
ไร่200 ไร่นะครับนี่
ปลา
เหยื่อเจ้าคุณปู่นะครับหาซื้อใช้กันนะครับนี่ ใหญ่นะครับผมนึกว่าปลาเล็กนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห อะไรนี่คืออะไร หางมีหางแล้ว
ปลาลูกปลา
เป็นหางแล้วแว๊บๆเอาขาวพี่นวลจันทร์พี่
ตัวใหญ่ปลา
ใช่ไหม อะไร
ปลา
อะไรมนุษย์ หูยี่สกครับยี่สกอีกแล้ว เข้าแล้วครับยี่สก
ปลาปลา ปลาปลา เลยตกตก
โอ้โห
ตัวใหญ่เลย
โอ้ย สุดยอด นี่เหยื่อเจ้าคุณปู่นะครับหาซื้อใช้กันเร็วโอ้ย
ดูอะไรเนี่ยปลาแล้วคุณดูปลา
โอ้ยช้อนนู้นหน่อยช้อนนู้นหน่อย
ไหน ปลา
โอ้โหสุดยอด กินเบาจัง
เอาเดี๋ยวตก
กินเบามากเลย ฮะ ผมนึกว่าปลาตะเพียนพี่
ใช่
แต่มันกินย้อนมามันลากไปทีแล้วมันย้อนไง
มันจะไงหลังตก
นี่นะครับผม
โอ้ ยดูสิ ดู
สุดยอดครับ
นี่ ครับเหยื่อเจ้าคุณปู่นะนี่หาซื้อใช้ นะครับนี่หาซื้อก็ใช้กันนะครับเหยื่อเจ้าคุณปู่นะวันนี้ เหยื่อเจ้าคุณปู่
เรามาดูกลางคืนนะครับผมไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับผมนี่แน่นะครับผมเสียงกริ่งไม่มีนะครับจับไปนะครับนี่ครับโอ้โห ครับผมเป็นสวายนะครับตัวนี้นะครับผมน้ำหนักก็อยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่8 โลกว่านะครับไม่ถึง10เนาะ
ออกมาดิ
โอ้โหนะครับคนเดียวนะครับกลางคืนด้วยนะครับผม มาดูไซส์กันนะครับผม ไปแล้วครับออกขวาแล้วนะครับผม ออกขวาแล้วครับ
เฮ้ยอย่าไป
ออกขวานะครับตัวนี้
เอาเยอะ
ไปแล้วนะครับไอตัวนี้คันไม่หักนะแต่โดนอีกตัวหนึ่งนะคิดไม่ได้ถ่ายไว้นะครับคันหัก <laughs> หักเลยนะครับเอาปลายมาผิดเนาะเอาปลายสปรินนะมาใส่เบสโอ้โหงานนี้เรียบร้อยเลยนะครับหักโป๊ะเลยเพราะว่ามันกลับด้านกันนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับผม
1,300ได้มา
อันนี้นะคิดมาคนเดียวนะครับผมไม่มีผู้ช่วยเลยนะครับแฟนคิดก็เลี้ยงลูกอยู่ด้านบนเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับมาแล้วนะครับผมโอ้8 โลกว่านะครับตัวนี้นะครับ อุ้ยแน่นตึ๊บนะครับเป็นปลาธรรมชาตินะครับดูนะครับผม ไซส์นะฮะ ใจเลยครับ ไปแล้วนะครับผมโอ้โหนะครับผม ตัวนี้นะครับผมดูดิครับคันโกงเลยนะครับผม อุ้ยนะครับ ดูนะครับ ออกขวานะครับปลาวิ่งออกขวาน้ำลึกนะฮะออกน้ำลึกนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับคอยดูนะครับ แรกก็นึกว่าปลาเล็กนะครับผมกินเบามากนะตัวนี้นะตัวนี้มันไม่ดึงนะ มันเบาๆเองนะผมนึกว่าเป็นปลาเล็กนะครับ ไปแล้วครับออกขวาแล้วครับผม ออกขวายาวๆนะครับ ขวายาวๆตุ้มนะครับดูนะครับ
ไปวัดกับมันอยู่สระ
ไซส์นะครับเดี๋ยวดูไซส์ <laughs>
มันนะครับ
ยี่สกนะเป็นยี่สกเหมือนเดิมนะครับผมยังเป็นยี่สกอยู่นะครับ นะคิดไปกับแฟนนะครับแล้วก็ลูกนะไปพักผ่อนนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับผมบ่อลุงพล 200 ไร่นะครับผม
สวัสดีนะครับผมไม้สุดท้ายนะคิดนะครับจะเก็บแล้วนะครับผมจะกลับของแล้ว
ใครชอบของใหญ่นะครับไปได้เลยนะครับผม
กินพอดีเลยครับ
ของใหญ่เยอะแยะเลยนะครับ ลง 3คันเองนะครับผมโอ้โหมันเลยนะครับทั้งขาดทั้งหลุด
ไม้สุดท้ายพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับปลาในกระชังนะคิดนะครับ
ส่วนมากจะเป็นขาดสายหลีดนะคิดเลยเปลี่ยนเป็น
มันจะใหญ่ขนาดไหนครับผมเรียบร้อยครับยอมแล้วครับยอมเซลลูล่าแล้วครับ
สายใหญ่หมดเลยนะครับ ไม่ใช้ขอเล็กแล้วสายเล็กแล้วนะขอเบอร์10นะครับ
ประมาณ 6โล
เรียบร้อยนะครับผม
เ
งัดขึ้นอย่างเดียวนะฮะ
รียบร้อยนะครับผม
ไซส์นะครับไซส์สวยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูนะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูนะครับ
7 โลนะครับผม 7 โล
เต็มปากนะครับ
ทั้งหมด10 หางนะครับถ้าคิดได้นะครับ10 หางนี่80 กว่าโลนะฮะ10 หาง
นี่นะครับใหญ่ไม่ใหญ่นะครับดูนะครับ
ดูไซส์นะครับนี่นะครับ
เก็บหมดนะฮะเหยื่อนะคิดเทหมดแล้วนะ
ไม่เล็กนะครับดูนะครับ ปบทุ่มเลยนะครับดูนะครับดำเมี่ยมเลยนะครับ
ดูนะครับผม ดูนะ เฮ้ยไปแล้วอุ้ยไปแล้วจัน
ไปแล้ว
ไปแล้วอุ้ยออกแล้ว
ไปอีกแล้วนะครับไปอีกแล้วนะครับไปอีกแล้วนะครับผมจะกลับบ้านแล้วครับไปอีกแล้วนะครับผม
อุ้ย อุ้ย อุ้ยไปแล้วครับโอ้โหอุ้ยอุ้ย โอ้โหหมดตะปูน
โอ้โห
หมดตะปูน
กลับบ้านแล้วครับไปอีกแล้วไม่ได้ถ่าย
หมดตะปูนกินขันหักอีกแล้ว โอ้โหครับ
อีกหลายตัวนะครับผมตั้งกล้องไม่ทันนะครับ
ดูนะครับผมนะคิดบอกแล้วครับ
ไปแล้วครับ
นะคิดบอกแล้วนะครับโอ้
วิ่งไปแล
ยหมดตะปูนแน่เลย
้ว
นี่นะครับขอเบอร์10 นะครับ
ปรีปรียาวๆเลยครับคันนี้หักนะกินคันหักอีกแล้วนะครับผม
คันหักนะครับนี่ เอามาดิ มาดิ
ดูนะครับจะกลับบ้านแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้วครับงัดเข้าไป
มาดิ action ไม่มี action เลยจาน
action ก็ไม่มีนะครับ
ไม่
งัดเข้าไป
มี action เลยจาน นี่นะครับน่าจะเป็นยี่สกแล้ววิ่งออกยาวๆอย่างนี้ครับ คันนี้ไม่มีปลายนะครับนี่โอ้ยโอ้ยไปโอ้ย
พอไม่รอนะ
โอ้ย
หายไปหัก
โอ้ยนะครับโอ้โห
เดียวเดี๋ยวทั้ง
เอ้ยโอ้โหดูมันมุดครับผม นี่นะครับของใหญ่นะครับ แต่คิดบอกแล้วนะครับต้องได้ดูของดีนะครับต้องได้ดูของดีนะครับ มานี่ มาดิ มาได้วิ่งย้อนสอน วิ่งย้อนสอน ไปนะครับ action เราไม่มีนะครับไป action เราไม่มีนะครับ action ไม่มีเลย ไปเร็วไปเร็ว
ขึ้นไหมพี่ขึ้นไหม อะไรหักก็เสียได้นะครับพี่เป็นจะเลยนะครับ นี่ผมก็เนี่ยกล้องให้นะ
ได้ครับผม ต้องตะแคงข้างหมุนครับเพราะว่าไอ้สายมันจะโดนปลาย
เดี๋ยวว่าปลาอะไรครับ
น่าจะยี่สกจานวิ่งอย่างนี้นะ เราดูไซส์นะฮะ อย่างดูไซส์นะครับ ดูไซส์นะยังไม่ขึ้นนะครับดูไซส์นะครับใหญ่แน่นอนครับ เกิน 5-6 โลแน่นอนครับ
ไม่มีเล็กนะครับบอกไว้ก่อนเลยไม่มีเล็กใช่ไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะครับเล็กสุดก็คือตะเพียนนะตัว7-8 ขีดเป็นโล
โอ้โหครับ
บางตัวเป็น2 โลเลยนะครับ
นาคิดต้องตะแคงนะนาคิดต้องตะแคงเพราะว่า อันนี้ อ๋อมันใกล้ละใกล้ขึ้นแล้วจ้ะ
อุ้ย
ตกครับยี่สก
นี่ครับ ประมาณ5 โลเนาะได้เนาะ5-6 โลเนาะ5-6 โลได้นะครับ
ต่ำต้องมี5 โล ไอ้ก๊อกไม่มีพี่
ไม่มี
ใส่แว่นไม่มีที่นี่ไม่มีใส่แว่นไม่ได้ปล่อยไป
แต่คิดไม่ตักนะครับลากอย่างเดียวนะครับ ลากจนหมดแรงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
นี่น่าจะเล็กกับเพื่อนนะครับ
น่าจะเล็กกว่าเพื่อนนะนี่ เล็กสุดอะตอนนี้น่าจะเล็กสุด
แต่มันยังอยู่ในน้ำพี่เดี๋ยวขึ้นมาโอ้โหไม่เล็กครับพี่ไม่เล็กครับ ไม่เล็กครับตรงนี้ยังต่ำต้องมี5 โล
ใช่
จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะ ตอบแทนนักคิดหน่อย
ครับผมได้ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับเราคิดลากอย่างเดียวนะครับ ไม่เล็กนะครับผมดูนะครับ
นี่ขนาดคันหักนะ
อันหักครับ action ไม่มีเดี๋ยว นี่ครับขอเบอร์10นะ
อะไรเล่า ไงเหยื่อ ใช้กันนะครับ ของแท้
นี่นะครับนี่เนี่ยเล็กสุดนะตัวนี้เล็กสุดนะเนี่ย
ของแท้ของแท้
นี่นะครับเล็กสุดนะ
โอ้นี่เล็กสุดแล้วนะนี่เล็กสุดแล้วเดี๋ยวดูหางดูหางนะครับนี่ดูหางนะครับ
นี่นะครับดูนะครับดูตัวนี้นะครับที่ลุงพลยกนะครับผมพอดีนะคิดถ่ายไม่ทันนะครับผมโอ้โห20 กว่าโลนะครับตัวนี้นะครับผม เริ่มท่มเลยนะครับผมเป็นปลาสงนะครับผมปลาสง20 กว่าโลนะครับผม แต่ช่างเกินนะมันน่าจะ22ถึง21กว่าๆเนี่ยนะครับเนาะเกือบ22 โลนะครับ9 ตัวนะครับนี่ดูนะครับ อันนี้9 ตัวนะครับเราจะกลับบ้านกันแล้วแต่นักคิดตีเบ็ดทิ้งไว้อยู่นะฮะทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะ ครับจะกลับบ้านแล้วนะ นี่นะครับผมบ่อลุงพล200 ไร่นะครับผมนครปฐมบางเลนนะครับผม พลบ่อตกปลานะครับผม พลตกปลานะครับเฟสหลักของแกนะครับผมนี่นะครับดูไซส์นะครับผม อันนี้9 ตัวนะครับ9 ตัวนะครับแต่นักคิดได้10 ตัวนะรอดูนะครับ ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบนะทีแรกว่าจะได้9 ตัวเพราะนักคิดตั้งไว้10 ตัวนะฮะ ได้มา9นะครับ ได้มา9ที่ไหนได้นะครับไปอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับ ยังไม่ไปนะ นี่นะครับ ลุงพลนะครับ
มีแห้งนะ เย็นมาก แห้งข้างนอก
นะครับพอดีเสียงไมค์นะคิดหายนะครับผม
ที่ผมได้เสื้อตัวหนึ่งนะจากทีมงาน เหยื่อเจ้าคุณปู่นะ
ถามอันนี้แล้วนะ
นี่เพราะผลงานนี่โอ้โหวันนี้ไม่ต้อง
จะเอาอีกไหม
ได้เบิกได้ทุกอย่างแต่ปี๊บถ้าอยาก
341 342 ว2 นะครับ ก็ใครจะมากันนะครับ บ้านพักแกมีสองหลังนะครับ ผมติดต่อนพลได้เลยนะครับ ผมพอดีเสียงนักคิดหายนะครับ ก็เลย ไม่ได้ยินเสียงพูดของแกนะครับ นี่นะครับเก้าหางนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะดูนะครับดูไซส์นะครับ โอ้โห นะครับต่ำสุดนี่6 กิโลกว่านะครับ น่าจะเป็น6 โล 5หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมดูตัวนี้นะครับ ผมนี่นะครับพระเอกเลยงานนี้ครับปลาสงนะสงใหญ่นะครับ ผม สงใหญ่ เอาไปแล้วนะครับ ผมไปแล้วโอ้โหนี่นะครับ จะกลับแล้วนะครับ ผมเหลือเบ็ดอยู่สองคันนะครับ จะกลับแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ ผมโอ้โหไปแล้วครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ไปแล้วครับ จะหมด spool หรือเปล่านี่แน่นะครับ งัดอย่างเดียวเลยครับตะคิดงัดอย่างเดียวเลยนะครับ ผม โอ้โหนะครับ
ปลอมมาก นี่แหละ ไปใหม่เลย
นี่ครับนี่เหยื่อเจ้าคุณปู่ ดูเอาดีไม่ดีดูเอานะฮะไปหาซื้อใช้กันนะครับ นี่วันนี้ผมก็ทีมงานเหมือนกันนี่ จะกลับแล้วนะครับ โอ้โหเอาไม่หยุดฉุดไม่อยู่ อีหนูยังร้องเนี่ยตอนนี้นะครับนี่ ดูปลาลุ้นกันว่าปลาอะไรโอ้พัน พันกันพันกันยี่โสอีกแล้วยี่โสอีกแล้วครับครบจริงๆครบแล้วพี่
10ตัวจริงๆนะฮะ
ครบแล้วครับครบแล้ว โอ้โห
ครบนะครับ ตามเป้าหมายนะคิดเลยนะครับนะคิดบอกว่าจะเอา10ตัวนะครับ10ตัวจริงๆ
อันนี้นะ
ไม่ต้องตักครับลากอย่างเดียวนะครับ
โอ้โหนี่
ได้
นะ
กัน
ผมนี่ยังเหนื่อยไม่หายเลย ยังเหนื่อยไม่หายเลย นะครับ
จะได้
200ได้ลุงพลนะครับ
นะครับกลับแล้วนะ
ใครก็สามารถมาได้ฮะจองห้องพักที่นี่เราให้ จองห้องพักอย่างเดียวนะครับไม่ได้เปิดเป็นคันนะฮะ ไม่มีคันมามีการมาเปิดตกเป็นคันนะครับ นี่ ตอนนี้บอกเลยว่าปลากินกระฉูดเลยครับ ฉุดไม่อยู่ฮะช่วงนี้ฉุดไม่อยู่โอ้โห ครบ